แฟนคลับสุดซึ้งไผ่หลิวอำลาตำแหน่งมิสแกรนด์เตรียมเป็นไอดอลวง Gen1es เปิดคำพูดบอสณวัฒน์รู้สึกอย่างไรหลังไผ่หลิวทำหน้าที่นางงามไม่ถึงปีเรียกได้ว่าแฟนๆต่างพากันลุ้นกับผลโหวตกับไผ่หลิวกมลวลัยที่เธอนั้นได้เข้าร่วมรายการ CHUANG Asia Thailand เพื่อเป้าหมายการเดบิวต์ของเธอและในตอนนี้ก็ดำเนินรายการมาจนช่วงสุดท้ายแล้วกับไผ่หลิวที่จะผันตัวจากรองอันดับ ห้า มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม สู่หนทางการเป็นเกิร์ลกรุ๊ประดับโลกไปเป็นที่เรียบร้อยถึงแม้ว่าเจ้าตัวอย่างไผ่หลิวกมลวลัยประจักษ์รัตนกุลจะไม่ได้เดินทางมาอำลาตำแหน่งรองอันดับ ห้า มิสแกรนด์ไทยแลนด์ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยตนเองเหตุเพราะเจ้าตัวได้ติดภารกิจสำคัญกับเส้นทางใหม่ที่จะปลดล็อกความเป็นตัวเธออย่างรายการ CHUANG Asia Thailand เพื่อเป้าหมายสู่การเดบิวต์ที่จะนำพาเธอไปเป็นศิลปินเกิร์ลกรุ๊ประดับโลกแต่เธอก็ยังให้ความสำคัญอย่างครอบครัวมิสแกรนด์และทิ้งท้ายด้วยคำอำลาด้วยถ้อยคำสุดซึ้งแบบนี้โดยในวันประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ รุ่นพี่นางงามในปี สองพันยี่สิบสาม ต้องขึ้นเวทีเพื่อมากล่าวคำอำลาตำแหน่งซึ่งเจ้าตัวอย่างไผ่หลิวนั้นเธอมาร่วมงานไม่ได้จึงได้ส่งวิดีโอที่พร้อมกล่าวคำอำลาตำแหน่งมาแทนโดยในวิดีโอนี้เธอได้กล่าวถ้อยคำว่าสวัสดีค่ะสวัสดีครอบครัวมิสแกรนด์ทุกคนวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ไผ่หลิวนั้นได้มีโอกาสมาอำลาตำแหน่งแต่ว่าติดภารกิจสำคัญเลยไม่ได้ไปที่หน้างานด้วยตัวเองนะคะก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่คอยเคียงข้างหนูตลอดระยะเวลาที่หนูได้ดำรงตำแหน่งแล้วก็อยากขอบคุณป๊าป๊าณวัฒน์นะคะที่ทำให้หนูได้เป็นหนึ่งในท็อป สิบเอ็ด ของ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม ทำให้หนูได้มีโอกาสมากมายเปลี่ยนชีวิตของหนูไปอีกขั้นหนึ่งเลยและวันนี้ป๊าป๊าก็ยังปล่อยให้หนูได้มาทำตามความฝันอีกหนูจะทำให้ป๊าป๊าภูมิใจจะทำให้ครอบครัวแกรนด์ทุกคนภูมิใจในตัวหนูนะคะแล้วก็อยากขอบคุณแม่แม่สื่อมวลชนแม่แม่นางงามขอบคุณพี่สนุกขอบคุณห้องเสื้อขอบคุณแบรนด์ต่างๆรวมถึงขอบคุณครอบครัวขอบคุณเพื่อนๆและขอบคุณผู้มีพระคุณสำหรับหนูทุกคนเลยและสิ่งที่สำคัญคืออยากขอบคุณแฟนคลับทุกคนค่ะที่คอย support หนูตลอดระยะเวลาที่หนูดำรงตำแหน่งมาจนถึงทุกวันนี้และก็ในอนาคตข้างหน้าอีกด้วยหนูรักทุกคนนะคะอย่าลืมหนูนะคะไผ่หลิวกมลวลัยประจักษ์รัตนกุลรองอันดับ ห้า มิสแกรนด์ไทยแลนด์อีกทั้งเธอยังได้ไปหาบอสณวัฒน์อิสระไกรศีลเจ้าของเวทีมิสแกรนด์เป็นการส่วนตัวนอกรอบซึ่งหลังจากที่เธอเข้าไปถึงก็ได้เข้าไปกอดคุณณวัฒน์ในทันทีโดยคุณณวัฒน์ได้กล่าวว่าดีใจด้วยที่ได้เซ็นสัญญาแล้วพร้อมกล่าวเพิ่มเติมว่าขอบคุณที่พูดถึงแกรนด์อยู่ตลอดนะพร้อมอมยิ้มอยู่ตลอดขณะที่ให้คำสัมภาษณ์คู่กันซึ่งทางด้านสาวเจ้าตัวอย่างไผ่หลิวได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่าเพราะหนูได้โอกาสมาจากบอสเยอะมากมายจนทำให้หนูได้เข้ามาเป็นหนึ่งในท็อป สิบเอ็ด ของมิสแกรนด์ในปีที่แล้วหนูก็ได้รับโอกาสมาอย่างมากมายอีกอย่างคือหนูยังได้มงไม่ถึงหนึ่งปีเลยแล้วบอสยอมปล่อยให้หนูได้เดินออกมาทำตามความฝัน ซึ่งมันเกินคาดสำหรับหนูมากจริงๆ เพราะในสุดท้ายแล้วหนูก็ได้เดบิวต์อย่างที่หนูตั้งใจจริงๆ แล้วหนูก็อยากจะขอบคุณบอสอีกด้วยจริงๆนะ ที่ให้โอกาสเด็กคนหนึ่งได้ทำตามความฝันของตัวเอง นับได้ว่าถึงแม้ว่าเธอนั้นจะติดภารกิจเพื่อทำตามความฝันของเธอก็ตาม แต่เธอก็ไม่เคยลืมครอบครัวที่เธอได้เคยผ่านมาก่อน อย่างครอบครัวมิสแกรนด์จนทำให้เธอนั้นได้สั่งสมประสบการณ์และหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้เธอนั้นได้รับโอกาสมากมาย จนเธอสามารถมาทำตามความฝันในสิ่งที่เธอต้องการได้ โดยที่ครอบครัวมิสแกรนด์ก็ยังคอยสนับสนุน support ตัวเธออยู่ห่างๆเสมอ ล่าสุดไผ่หลิวกมลวลัยก็ได้เดินทางมาถึงรอบสุดท้ายกับการแข่งขันในรายการ CHUANG Asia Thailand โดยเด็กฝึกด้วยกันทั้งหมดที่คว้าชัยชนะมาได้ได้แก่เฉียวอี้หยู รุอัน ไผ่หลิว ยีน อีลีน หวังเคอร์ เสี่ยวเหยา ตีตี้ และเอมมาซึ่งไผ่หลิวกมลวลัยเธอได้ผลโหวตจากการแข่งขันเป็นอันดับ สาม top เก้า คนด้วยคะแนนโหวต ห้าสิบล้านเก้าหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบห้า คะแนน ส่งผลให้เธอได้เดบิวต์เป็นหนึ่งในสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปและต้องเตรียมตัวก้าวสู่การเป็นศิลปินเต็มตัวในฐานะอินเตอร์เกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ภายใต้ชื่อ Gen1es ซึ่งช่วงสุดท้ายของรายการได้มีโชว์ส่งท้ายรายการอย่างมากมายจากแขกรับเชิญพิเศษจากทั้งฝั่งไทยและ mentor รับเชิญพิเศษจากฝั่งจีน พร้อมโชว์พิเศษปิดท้ายซีซั่นสองจาก mentor อย่างเจฟซาเธอร์และเนเน่และที่ขาดไม่ได้เลยคือโชว์จากสาวๆที่จะได้เดบิวต์อย่างเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่อย่าง Gen1es ที่มีไผ่หลิวหนึ่งในตัวเต็งร่วมโชว์สุดพิเศษนี้ด้วย ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่เกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ป้ายแดงอย่างไผ่หลิวกมลวลัยที่เธอนั้นสามารถทำตามความฝันของตัวเธอไปได้สำเร็จ อีกทั้งยังคงได้รับความรักที่ดี และพร้อม support เธอเสมออย่างครอบครัวมิสแกรนด์งานนี้เธอจะกลับมาในผลงาน comeback เปิดตัวในฐานะเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ในรูปแบบไหนโปรดติดตามรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ